ส่วนนี้นะพี่อยากจะแบบดูแลตัวเองอยากมีผิวสวยๆอยากรักตัวเองอะบโบ้งทำไง
อ่า พี่แพตตี้มาถูกทางแล้วค่ะ สานต่อกับ เรื่องราว
งานดีๆนะคะของโดฟ
ใช่ค่ะ งานดีๆ ก็คือเป็นต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ
ค่ะ
กับ Dove Day 2015 ค่ะเป็นวัน
ใช่แล้วค่ะ ภายใต้แนวคิดนะคะ One Fine Day ค่ะ1วันดีๆที่สาวๆเนี่ยจะได้รู้จักแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นกับงานนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
Dove Day 2015 ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้บริษัท Unilever Thai Trading จำกัดสานต่อแคมเปญ Dove Day 2015 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 พร้อมกับสัปดาห์แห่ง Dove Day ทั่วโลก ภายใต้แนวคิด One Fine Day หนึ่งวันดีๆ ที่สาวๆ จะมารู้จักและรักตัวเองมากขึ้น สานต่อกันอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โดยในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปลูกฝังทัศนคติที่ดีในการมองเห็นคุณค่าของตนเอง เพื่อเตรียมพร้อมก้าวสู่วัยสาวอย่างมั่นใจ และเห็นคุณค่าความสวยในแบบของตนเอง ไม่เอ็นเอียงไปตามค่านิยมของความสวยที่สื่อต่างๆ หรือคนรอบข้างกำหนด ทางนี้ได้วิทยากรชื่อดังจากหลากหลายอาชีพร่วมถ่ายทอดความรู้ให้แก่น้องๆ อาทิครูเงาะรสสุคน โอฟูตอง แบงค์ทิติ และแพรวานิชาพัฒน์ที่มาเพิ่มความเชื่อมั่นในความสวยงามตามแบบฉบับของแต่ละบุคคล